สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คนไหน คนไหนแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
เออคนนี้ใช่ไหมฮะเอออ่าแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อสายฝนโพธิราชค่ะ สวนอาหารคุณพัฒน์อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถ้าเกิดอยากจะมาที่นี่นี่มายังไงครับ
ก็
บอก
นั่งรถนั่งรถ
บอก อ่าพนม ถนนมา
ถ้ามารถส่วนตัวก็ยูเทิร์นตรงหน้าโรงพยาบาลพนมแล้วเลี้ยวขวามา
อ่ามีแฟนยังจ๊ะเนี่ย
ยังยังยัง
โอ้ยยังเลย จีบได้ไหมเนี่ยจีบได้ไหม
จีบไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเขาขาดไม่ครัว
วันนี้เราจะโชว์เมนูเด็ดที่สุดในร้านเนี่ยฮะ
ปลาดุกฟูผัดพริกเผาค่ะ
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างก่อนอื่นโอ้ปลาดุกฟู
ก็มี ฟูทอดก่อน อันนี้ก็มีต้นหอม มีใบมะกรูด มีพริกแกงค่ะ พริกเผา ตา มีน้ำปลาค่ะ แค่นี้ค่ะ
น้ำตาลน้ำปลา
ทำง่ายค่ะ
แล้วก็ ใบโหระพา
ใบโหระพา
อ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
โชว์หน่อยนะจ๊ะ
จ้ะ ค่ะปลาดุกฟูผัดพริกเผาสวนอาหารคุณพัฒน์ค่ะ